วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า เอ็ม เอ็ม ทู หรือ Murder Mystery ทู นั่นเองเนาะ หรือว่าฆาตกรรมลึกลับสองนั่นเอง วันนี้จะมาเล่นให้ผ่าน วันนี้อาจจะมีเสียงอะไรตึ๊ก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 หน่อยนะ พอดีว่าณเวลาที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือช่วงของวันสงกรานต์อะเนาะ เออเราก็เลยอาจจะมีเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาในคลิปอะเนาะ ก็ขอโทษแล้วกันเนาะ น่าจะ น่าจะอย่างนั้นเลยจริงๆแหละ เพราะว่าเขาเล่นกันแบบ ก็นั่นแหละ เขาเล่นกันแบบเสียงดังเปิด เปิดนู่นนั่นดังมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตานี้เนี่ยเราจะได้เป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวรอคนเล่นเสร็จก่อน อ่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็มี Easter egg เนาะ ก็คือมี Easter egg แบบเยอะมากๆเลยเนาะ มี East เนี่ยเราต้องเก็บอีกประมาณ สองพัน กว่า เราถึงจะได้เนี่ยเอฟเฟกต์อันนี้มาเนาะ ก็ใช้เวลาพอสมควรแหละ ก็ต้องอาจจะต้องมาเล่นให้มันนานขึ้นกว่าเดิมอะเนาะ ถึงจะได้มา ต้องทุ่มเทมันขนาดไหนอะเออ มาเดี๋ยวดูกันว่าตาต่อไปเนี่ยจะได้เป็นอะไรเนาะ โอเคมาอื่นเนี่ยเราจะเลือกเลือกด่านก่อนนะว่าเราจะเลือกด่านอะไรดี แล้วนั้นเราเอาเป็น workplace ละกัน อ่า เอา workplace สิ คุณ what ดูดิทำไมมันขึ้นว่าศูนย์คนนะ อะไรอะ โอเค คิดว่าคงน่าจะได้ด่านที่มีหกคนนั่นแหละ แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมไปโหวตใช่ปะ มันกลายเป็นศูนย์คนเฉยเลย งงจริงๆนะ มา ตานี้จะได้เป็นอะไร ไปดูกันเลยครับ โอเค innocent เหมือนเดิม อืม ไม่ ไม่มีทางที่ได้เป็น murder ตาแรกเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เราจะสงสัยไว้ก่อนให้ อ่ะ คนไทยแต่เราไม่ แต่เราไม่พิมพ์หรอก เรา เราให้เกียรติพิมพ์ด้วยแหละ เออ อะไรวะนั่นน่ะ Stupid innocent war with boy ขอฟาร์มเหรียญแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม อืม ไทยแดง อะไรวะ <laughs> มาคุณผู้ชมเราต้องปีนขึ้นไป ก็ไม่มีอะไรนะ แต่สมัครก็หลบ แต่ก็หลบซ่อนได้อยู่ อ่ะ ตรง ตรงนี้เนาะ หลายคนที่จะชอบมาหลบกัน แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าเกิดฆาตกรมันใช้ perk พวก perk เอ็กซเรย์หรือแบบมาตั้งใจหาจริงๆ ก็คงอาจจะเจอได้นั่นเองเนาะ งั้นเราต้องไปหาที่หลบที่อื่นที่มันน่าจะปลอดภัยมากกว่านี้อะเนาะ เฮ้ย เมื่อกี้มีเหล็กหัวใจด้วยอะ มันน่าจะต้องเอาไปทำอะไรได้แน่เลย อ๋อ มันไม่ใช่เหล็กหัวใจแต่เหมือนมันเป็นอะไรสักอย่าง เหมือนมันจะเป็น อ๋อ มันเป็นพวกไข่อีเวนต์ใช่ไหม แต่เรา แต่เราน่าจะมีแล้วปะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงเนาะ โอ้ย กด อันนี้ใช่ไหม อันนี้เราก็ อ่ะ ช่องแรกเรามีครบแล้ว ช่องสอง ช่องสาม เราจะมีไม่ครบเนาะ ช่องสองมีอยู่อันหนึ่ง เอ้ย ช่องสองมีอยู่สองอัน ช่องสามอยู่อันเดียว อืม น่าจะช่องละสี่อันแหละ สี่อันห้าอัน ไม่แน่ใจ แล้วก็เดินสุดแล้วก็แล้วก็เดินส่วนมากเราจะไม่ค่อยเจอเลย บางครั้งก็เจอ เอาจริงๆนะ วันหนึ่งอะเจอแค่เจอแค่ฟองเดียวไม่ก็สองฟองหลังจากนั้นไม่เคยหลังจากนั้นไม่เคยเจออีกเลย เมื่อวานที่เล่นมาก็ไม่เจอ วันนี้เล่นมาก็รู้สึกว่าเหมือนโอกาสที่จะเจอมันก็น้อยลง กูเขาจะเอาอีเวนต์ออกไปก่อนนะดิ เพราะว่ากูเขาจะเอาเอาเอาออกไปเลยกว่าที่เราคิดไว้ไง เฮ้ยฆาตกรมา แย่ละแย่ละ เราจะใส่รายการจุกเพื่อน <laughs> เพื่อนโดนเพื่อนโดนฆ่าใช่ไหม โอเค ว้าว เอ้าเพื่อนไม่โดนฆ่า แต่เรา โอเค แต่เราจุกไง โอเค เพื่อนเป็น sheriff เนาะ แต่เราไม่ได้เป็น murder เนาะ เพื่อนขอปืนได้ไหมเพื่อนขอปืนหน่อย โอเค มาลองพิมพ์ดูเนาะ ขอปืนหน่อยครับ จะมายิง โอเค ขอปืน ขอปืนครับ ขอปืน ขอปืนยิงฆาตกร เออ เขียนไปแล้วแล้วกัน ขอปืนยิงฆาตกรรม <laughs> ฆาตกรรม อ่ะ ขอปืนยิงฆาตกร ขอปืนยิงฆาตกร ได้ไหม please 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 เขาให้เราจริงครับคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเราจะไปหาเขาดีกว่า เย้ โอ้เน็ตดีไหมเนี่ยวันนี้ เอ้า หมดเวลาซะก่อน โอ้โหอุตส่าห์ได้ปืนมา โอ้โห ยังไม่ทันได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย แล้วก็นี่แหละ สุดท้ายก็ไม่ได้ปืน เพราะว่าหมด หมด หมดเวลาโคตรไวอ่ะคุณผู้ชม ทีนี้ก็หมดเวลา อุตส่าห์ไปขอแบบยังไงไปขอ ไปขอปืนต่อจากเขาอะเนาะ สุดท้ายก็ไม่ได้ยิง คุณผู้ชมสงสัยไหมว่าตรงนี้มันคืออะไรเนาะ ทำไมทุกคนถึงแบบเป็นมีดแบบนี้เนาะ ก็คือเหมือน อ่ะ ง่ายๆนะคุณซื้อ game pass นี้มาเนาะ เป็น game pass radio แล้วคุณก็ อ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการใส่ราดิโอล่ะ คุณก็ หน้าตา หน้าตาก็จะออกแบบนี้นะ ถ้าเกิดใส่ราดิโอมันก็จะเห็นตรงนี้เลยเนาะ มันจะเห็นเป็นราดิโอ แล้วก็เป็นเพลงที่เราสามารถที่ ที่เราสามารถที่จะกดเปิดเพลงได้เนาะ แต่ผมขอไม่เปิดเพลงในคลิปนี้แล้วกัน ทุกคลิปเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดไปนะ ผมกลัวจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เออ ผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะ โอเคมา เฮ้ย ฆาตกรหรือเปล่า กลัวอยู่ เราต้องแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา จะหาปืนตัวเองแล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไปขอคนอื่นเราก็ ยิงไม่ทันอีกเนาะ เออ เดี๋ยวกูตุยก่อนเนี่ย กลัวตุยก่อน เราต้องเน้นแบบว่าเอาตัวเองให้รอดด้วยแล้วก็หาด้วยตัวเอง แต่ก็ ส่วนมากก็ ไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะ เพื่อนของเราปกติ ปกติพวกเราน่าจะเล่นประมาณ วันละโอ้โหเกือบสิบคนได้อะวันหนึ่ง แต่นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยสงสัยน่าจะ เล่นน้ำกันอยู่แน่เลย เล่นกันอยู่แน่เลย คงไม่ว่าที่จะมาเล่นเกมตลอดเวลาเนาะ โอ้ มา โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปดูนะว่าเราจะเจอ เอ้ย ฆาตกรหรือเปล่า ฆาตกร เฮ้ย เจอหน้าฆาตกรแล้ว ไอ้ฆาตกรคือเบคอนแน่เลย รู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกรรู้แล้ว ไม่ใช่เราครับ ไม่ใช่เรา เบคอนเป็นฆาตกรครับ วิ่งก่อน วิ่งก่อน หนีก่อน หนีก่อน หนีก่อนครับ เบคอนเป็นฆาตกรครับ เบคอนเป็น murder ครับ อย่า อย่าเล็งผมสิคุณ โอ้ยกูไม่ใช่ perk ghost ว่ะ เฮ้ย ก็มันใช่ perk ghost ว่ะ เฮ้ย จะตุยก่อนเนี่ย นี่นี่ เออ เออ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ จะไปฮีโร่กับเขาบ้าง นี่ โดนเข้าไป trick shot เนี่ยเป็นไง เออ <laughs> เป็นไงคุณผู้ชม แต่มันจริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ การที่คุณจะยิงแล้วมันจะเข้าแบบง่ายขนาดนั้นนะ มัน มันไม่ง่ายเลย อ่ะตอนนี้คุณเวลเพิ่มแล้ว เออ แค่ยิงฆาตกร เอ้ย เออ ใช่ยิงฆาตกร เราก็เวลเพิ่มแล้ว เวลแปด เวลห้าร้อยแปดสิบสี่ได้แล้วมั้ง วีแปดสี่ ถ้า วีแปดสี่ มันก็คงจะแบบยังไงอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน ว่ามันแปลว่าอะไรยังไง อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ เออ ก็ไม่ทราบอ่ะ ใครเทรดมา ดูซิ เขามีของอะไรที่เราต้องการไหม เออ ของที่แบบคุ้มๆหน่อย เพราะว่าส่วนมากพวกนี้เราจะ เราจะเสียตังค์มา เนาะ เราก็อยากจะแบบเก็บเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ผมกะจะเอาของที่มันซ้ำๆเนี่ยเอาไปแลกเนาะ เอาแบบเอาไปแลกต่อกับของที่ยังไม่มี โอเค นี่ไม่คุ้มเลย แบบ มีอยู่แล้วด้วยซ้ำนะ ว่าน่าจะมีอยู่แล้วแหละ เนี่ยคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะน่าจะโอเคยังไม่มีแต่ก็ช่างมันผมไม่ผมไม่แลกเรื่องสิ้น ผมกดรับไปอย่างนั้นแหละเออมาตอนนี้ตอนนี้นะครับจะเป็นนัดสุดท้ายของคลิปนี้เนาะ คือตุยปุ๊บคือจะจบคลิปทันทีเลยเนาะโอเคไหมคุณผู้ชม มาดูกันว่าเราจะรอดไหมเราจะรอดไหม โอเค โอเคฆาตกรมันเปิดเผยตอนที่เราเดินไปพอดีเลย อันก็ คลิปนี้ครับไม่เพียงเท่านี้ครับก็น่าจะแบบ ขมปากขมคอเลยทีเดียวก็คือจะแบบ แบบก็สนุกกันเต็มที่เลยเนาะสำหรับคลิปนี้อ่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับกับแมปอะไรหรืออาจจะเป็นแบบอื่นๆก็ได้ที่ผมอาจจะยังไม่เคยเล่นและผมอาจจะมาให้คุณผู้ชมดูแบบสดๆเลยอาจจะเป็นไปได้นั้นอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ